โอ้โห ยุคสมัยนี้นี่ค่าตัวนักเตะแต่ละคนนี่คือโคตรแพงนะครับ อย่างเช่นแมนยูนะที่เพิ่งเซ็นไบรอันเอมโบโมหรือว่าจะเป็นเซ็นเบนจามินเชสโก้หรือว่าจะเป็นทางด้านของมาติอุสคุนยาโอ้โห แต่ละคนเนี่ยค่าตัว 60 ล้าน 70 ล้านทั้งนั้นนะครับ โคตรแพงนะแต่ก็โหดจริงนะครับ แต่ก็ค่าตัวก็แพงเช่นกันนะครับ หรือว่าจะเป็นลิเวอร์พูลเองนะครับที่เพิ่งซื้อตัวทางด้านของอีซักไปนะผมกองหน้าจากนิวคาสเซิลนะครับ ซื้อไปเนี่ยโอ้โห120กว่าล้านนะครับหายไปหรือว่าจะเป็นลิเวอร์พูลที่ไปซื้อฟลอเรียนเวียร์ตก็โอ้โห100กว่าล้านเหมือนกันนะครับโอ้โหซึ่งแน่นอนครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดูกับ10อันดับนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดในปี 2025 ไปดูกันเลยว่าจะมีใครกันบ้างไปดูกันเลย อันดับที่ 10ครับเป็นทางด้านของโรดิโก้จากเรอัลมาดริดครับค่าตัวประเมินอยู่ที่ 141 ล้านยูโร อันดับที่ 9 ผมเป็นฟิลโฟเดนจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับค่าตัวประเมินอยู่ที่ 144 ล้านยูโร อันดับที่ 8 ผมเป็นโคลพาลเมอร์จากเชลซีครับค่าตัวประเมินอยู่ที่ 150 ล้านยูโร อันดับที่ 7ครับผมเป็นฟลอเรียนเวียร์ตจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับค่าตัวประเมินอยู่ที่ 151 ล้านยูโร ซึ่งปัจจุบันฟลอเรียนเวียร์ตก็ได้อยู่กับลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับที่ 6 ก็เป็นบูกาโยซาก้าจากอาร์เซนอลครับผมค่าตัวประเมินอยู่ที่ 157 ล้านยูโร อันดับที่ 5 ผมเป็นทางด้านของคีเลียนเอ็มบัปเป้ครับค่าตัวประเมินอยู่ที่ 175 ล้านยูโร แล้วฟอร์มโหดมากครับตอนนี้ อันดับที่ 4ครับผมเป็นลามินยามาลครับโอ้โหพ่อหนุ่มฟอร์มแรงคนนี้ครับค่าตัวประเมินของเขาอยู่ที่ 180 ล้านยูโรครับ อันดับที่ 3 ครับเป็นทางด้านของวีนิซิอุสครับจากเรอัลมาดริดครับค่าตัวประเมินอยู่ที่ 205 ล้านยูโร อันดับที่ 2 ครับเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับค่าตัวประเมินอยู่ที่ 221 ล้านยูโร อันดับที่ 1 ครับเป็นจูดเบลลิงแฮมจากเรอัลมาดริดครับค่าตัวประเมินอยู่ที่ 251 ล้านยูโรโหก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ10อันดับนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดนะโอ้โหแต่ละคนนี่คือแบบ100 ล้านขึ้นทั้งนั้นนะครับ ค่าตัวแบบแพงสมกับฟอร์มการเล่นของพวกเขาจริงๆครับ ทั้งหมดนี่คือแบบมีแต่นักเตะฟอร์มโหดฟอร์มแรงทั้งนั้นนะครับและเป็นซูเปอร์สตาร์ถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าค่าตัวก็เนี่ยครับแพงประมาณนี้เลยครับโอ้โหบอกเลยว่าโคตรแพงครับโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วทุกคน